แนะนำผู้เล่นต่างชาติไทยลีก ยาเชีย อิสลาเม่ สัญชาติชิลี แต่เลือกเล่นให้กับทีมชาติปาเลสไตน์ อายุ สามสิบเอ็ด ปี เล่นในตำแหน่งปีก จากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด ใส่หมายเลข สิบเอ็ด เล่นไทยลีกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้ว่าขอนแก่นยูไนเต็ดเพิ่งจะเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่พวกเขากลับทำผลงานได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ กับการมีแต้มเหนือบรรดาทีมที่เก๋าเกมทั้งโปลิศเทโร เอฟ ซี ราชบุรี เอฟ ซี นครราชสีมา เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี ประจวบ เอฟ ซี และสมุทรปราการซิตี้ โดยมีแต้มตามหลังการท่าเรือ เอฟ ซี แค่หนึ่งแต้มเท่านั้น ส่วนหนึ่งต้องยกเครดิตให้กับวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของสโมสรที่จริงจัง กับการทำให้คนในจังหวัดได้ภาคภูมิใจ ซึ่งภาพสะท้อนที่ออกมาจะเห็นได้ว่ามีผู้ชมเข้ามาชมการแข่งขันในบ้านแบบล้นหลาม อีกส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับบรรดานักเตะต่างชาติของพวกเขาที่ยกระดับของจงอางผยองให้ต่อกรกับคู่ต่อสู้บนลีกสูงสุดได้อย่างไม่เป็นรอง อิฟซันเมโลดาวยิงบราซิเลียนที่กำลังคั่วดาวซันโวไทยลีกในปีนี้ ดักการ์โคโบอาจจะเจ็บบ่อยไปหน่อยแต่ก็สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมทุกครั้งที่ลงสนาม อาเลฟ เซนเตอร์ฮาล์ฟผู้ไว้วางใจได้ โจซัวกรอมแมนกองหลังฟิลิปปินส์ที่ชัวร์มากๆเมื่อถึงจังหวะสำคัญ หรือสมาชิกใหม่อย่างลูเมลูคาบราวที่สร้างความแตกต่างได้ทุกวินาที แต่ที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือ ยาเชียอิสลาเม่แนวลุกชิลี ปาเลสไตน์ ที่ลงเล่นเกือบทุกนัดในซีซั่นนี้ ปีกขวาวัย สามสิบเอ็ด มีดีกรีไม่ธรรมดา เขาเกิดและโตที่กรุงซานติอาโกเมืองหลวงของชิลี และก็เป็นนักเตะฝึกหัดของโคโลโคโล สโมสรอันดับหนึ่งของประเทศ ซึ่งทีมนี้ผลิตผู้เล่นชั้นนำสู่ตลาดโลกมากมายไม่ว่าจะเป็น คาร์ลอส คาสเซลี่ หรือมาติอัส เฟร์นันเดส ด้วยพัฒนาการด้านฝีเท้าที่ไวว่อง อิสลาเม่ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ของโคโลโคโลตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด เท่านั้น ขณะที่ในทีมชาติเขาก็เล่นให้กับรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ มาโดยตลอด ด้วยความเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงปี สองพันสิบ เขาได้รับโอกาสสำคัญคือการเรียกตัวสู่ทีมชาติชุดใหญ่ แม้สุดท้ายจะไม่ได้ลงสนาม แต่นั่นคือประสบการณ์อันล้ำค่า เพราะได้ซ้อมร่วมกับแกรี่เมเดล อเล็กซิส ซานเชส และอาร์ตูโร วีดาล คงไม่ได้หาได้ง่ายๆ วันเวลาผ่านไปน่าเสียดายที่อิสลาเม่ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงของโคโลโคโลได้ฤดูกาล สองพันสิบสาม เขาถูกปล่อยไปให้กับโลตาชวาเกอร์ ตามมาด้วยบาเนเซียในปี สองพันสิบสี่ ช่วงกลางปี สองพันสิบสี่ แนวรุกรายนี้ออกไปผจญภัยนอกชิลีเป็นครั้งแรกกับสโมสรอุยเปส สโมสรในฮังการีแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนัก ปี สองพันสิบห้า อิสลาเม่กลับสู่บ้านเกิดอีกครั้ง ที่โกเรโนอูดิโน ทีมในลีกสูงสุดชิลี ที่นี่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียว แต่ก็ไม่วายถูกส่งให้กับมาลากายูไนเต็ดกับเปรัก สองสโมสรมาเลเซียยืมตัวใช้งาน อย่างไรก็ตามในห้วงที่เล่นอยู่กับมาลากาในปี สองพันสิบหก เขาถูกเทียบเชิญให้เข้าร่วมทีมชาติปาเลสไตน์ตามเชื้อสายของคุณตา เพียงแค่เกมแรกในนามทีมชาติ อิสลาเม่ก็เหมาคนเดียว สอง เม็ดให้ปาเลสไตน์ถล่มติมอร์เลสเต้เละเทะ เจ็ด ศูนย์ ซีซั่น สองพันสิบแปด เขากลับบ้านเกิดอีกครั้ง คราวนี้ไปเล่นให้กับโกคิมโยอูนิโด แต่ก็อยู่ได้แค่ปีเดียว ก็ย้อนสู่ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหนที่สองกับ พี เค เอ็น พี จากมาเลเซีย ตามมาด้วยบาริโตปูเตล่าจากอินโดนีเซีย ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด อิสลาเม่บินกลับไปค้าแข้งที่ชิลีอีกครั้ง คราวนี้เป็นเรนเจอร์ สโมสรในลีกรองของประเทศ แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่ได้เล่นให้กับต้นสังกัด กระทั่งได้รับการติดต่อจากขอนแก่นที่กำลังควานหาผู้เล่นริมเส้นไปเติมส่วนที่ขาดหายไปของทีม แม้จะเป็นความท้าทายใหม่ของลีกที่ตนแทบไม่รู้จัก แต่เมื่อร่างกายของเขาฟิตสมบูรณ์ อิสลาเม่จึงสำแดงฤทธิ์เดชออกมาอย่างร้อนแรง สามประตูกับห้าแอสซิสต์ในไทยลีกที่ยังแข่งขันไม่จบ ถือเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยม ทั้งที่นี่คือปีแรกที่เขาโลดแล่นบนแผ่นดินสยาม คงไม่อาจปฏิเสธได้ว่าการอยู่รอดปลอดภัยในลีกสูงสุดของจงอางผยองนั้น อิสลาเม่ก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยเลยทีเดียว ฟอร์มดีแบบนี้รับรองได้ว่ายังอยู่ในไทยลีกได้สบายอีกหลายซีซั่นเลย เซอร์เด็จจะเด็ดมีลาภกุนซือใหญ่สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ ออกโรงชมเปาะวิลเลียมไวโดโซ นักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น มีทัศนคติที่เยี่ยมยอดเวลาลงสนาม เชื่อว่าอนาคตไปไกลแน่นอน